ชอบกินเงาะไหมชอบมาก แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเงาะต้องเกิดมามีขน การที่ไอ้เงาะมันมีขนมันไม่ได้เพิ่มความน่ารักแต่มันเพิ่มความน่ากลัว คือเงาะมันน่าจะเข้าใจผิดตอนที่มันกำลังจะงอกขนออกมา ตอนมันเกิดมาเป็นเงาะแล้วมันก็ดีไซน์ตัวเอง พระเจ้าบอกว่าเธอสามารถดีไซน์ตัวเองได้อืมฉันขอดูสัตว์บนโลกก่อนนะ โอ้น้องหมาโอ้น้องแมวอุ้ยกระต่ายน่ารักจัง พระเจ้าครับงั้นผมขอมีขนได้ไหมครับ ซึ่งเงาะเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่น่าสงสารมากเลยนะ เพราะว่าเออมันกะจะมีขนน่ารักน่ารักแต่น่าเกลียดน่ากลัวน่าชัง มีอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่ดีไซน์ตัวเองผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันคือสละเขาคงมี inspiration อยากเป็นน้องกระตุย มันเหมือนหางกระตุยปุ้มปุยสรุปออกมาเลยเหมือนหมามุยให้ตายเถอะ ผลไม้หลาย ๆ อย่างอ่ะมันดีไซน์ตัวเองออกมาน่ารักไม่ได้กลับกลายเป็นสตรอเบอรี่ออกมาน่ารักจริง ๆอ่ะมันแอบคล้าย ๆ อะไรรูขุมขนกว้าง แต่ว่ามันออกมาเป็นสตรอเบอรี่แล้วมันน่ารัก ขนาดทุเรียนน่ะน่าเกลียดน่ากลัว texture เหมือนอุนจิ มันก็ยังเป็นพระราชาได้ เธอต้องกล้าที่จะเกิดมาขี้เหร่เว้ย อย่าบูลลี่ ฉันไม่ได้บูลลี่ ต้องเอาง้อไปเลเซอร์ขน ก็แอบคิดอยู่นะ อ๋อ บางคนเขานิยมขน อ๋อ <laughs> เงาะโรงเรียนอร่อยเงาะโรงเรียนคืออะไรอะโรงเรียนมีเงาะด้วยเหรอ โรงเรียนฮาน่าไม่เห็นมีเงาะเลย